นี่มาที่ดูโอโมนะครับ วิหารแม่พระ เซนติหรืออะไรไม่รู้นะครับ ดูโอโม นกพิราบก็เหมือนเมืองไทยมับนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีโบสถ์อยู่ เหมือนเป็นจัตุรัสหน้า วัด แล้วเราก็เจ้าเลย ทางนี้เขาจะทำเป็นเหมือนประตูชัยวิกตอร์ อาจจะเป็นวิกตอรี่ นะครับทางนี้ เป็นศิลปะแบบยอดแหลมครับโกธิก เอาว่าสันถ่ายรูปเนี่ยนี่ ห้องตัว โกธิกโกธิกเป็นอีกแบบหนึ่ง วัดแม่พระ บังเกิดไอ้ บัง บังเกิดนะครับอันนี้ก็ประท้วง ประท้วงอิสราเอลนะครับทำสงคราม โอ้โห โซโนซิงโย โอ้
ประท้วง
ตัว
บอกให้เอาท่วงหมดเลย
แมน วันที่ผมมานะครับนี่ประตู
การ มันเป็นการประท้วงแบบหมายถึงว่าเอาสัญลักษณ์ขึ้นมาเป็นการประท้วงเงียบแต่ว่ามันมันมีพลัง
วิกตอรี่
เออเนี่ยน่ะ ให้ได้คนเห็นภาพเป็นอย่างรู้สึกมี มีอารมณ์นะคอยตาม มันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันถูกรายงานโดยโดยข่าวอยู่แล้ว
ดูโอโม
เขาบ่ได้มีการแบบ ไปปิดนู่นปิดนี่แต่ว่าเขามายืนในสถานที่สำคัญ
วัดก็ปิดแล้วนะครับเราก็ ไม่สามารถเข้าไปข้างในได้แต่ว่าก็ ไม่ต้องเข้าก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่น่าจะเป็นประตูชัยนะครับ ศิลปะแบบ
เขาเอิ้นว่าในย่านวิกตอเรียอังมานูเอลเล่เป็นย่านตลาดของของแบรนด์เนมทั้งหลาย มีมีเครือเส้นทันเขาชื่อ
ย่านย่านตลาดของแบรนด์เนม วิกตอเรีย อ๋อ แต่ว่าสิไปซื้อจังไดล่ะป่านเฮา
ไปทางโยนเพื่อมันหมดเป็นห่าง
อันนี้ก็
ข้างใน
อย่าง
ห่างไหม
อันนี้เด้แม่นหมดอ่ะ
เครื่องวะ
มันไปยืนถ่ายรูปคุณทำไมยืนประท้วง ยืนนิ่งเซ้ย ผมก็เข้ามาสู่ วิกตอเรียโหเก้า เพาะกาย มีแต่กระเทยแล้วเนี่ย เออแมนมึงเก่ง เป็นย่านขายของหรูนะครับ เราจะเข้าสู่
شوف اللي فرحان بجسمه ليه؟
กล้ามใหญ่แต่หำหน่อย นี่เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ
หางอไว้
พ่อตั้มก็จะลุย หุยหำกระทิงนะครับเพื่ออะไรก็ไม่ทราบ
นี่ นี่
เอาเขาถุยนี่นั่ง
เอาเดี๋ยว
ก็ต้องก็ต้องดื่มไปน้ำ
กินในเบิร์แก้ว
โอ้โห
คือหาวเถอะเนาะ
พอไกลไม่เหยียบให้แน่น่ะ มาเลยมาเลย โอ้คือคนพิการนะ
จังหวะ ทดสอบยังไง
วิ่ง
เมื่ออยากอายนิดหน่อยบ่บ่าย ของแบรนด์เนมนะครับ นี่คือพื้น ตรงนี้ก็จะขายของแบรนด์เนมพวก Prada ซาวินี่หลุยส์วิตตอง อะไรก็ไม่รู้ครับผมก็ไม่ได้อยู่ในสังคมแบบนี้ ไม่รู้จักนะครับ ผมก็ เดินเลาะดูแค่นั้นแหละ ไม่มีปัญญาซื้อ ตอนนี้เราอยู่ข้างๆนะตอนนี้เป็นข้างๆของ มหาวิหารแม่พระบังเกิดนะครับที่เวโนะเขากำลัง ส่วนหนึ่งเขากำลังปิดซ่อมนะครับเราก็จะเดินลองลองเดินรอบอยู่ รอบๆวัดดูนะครับ เขากำลังจะซ่อมส่วนหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาช้าเขายังไม่เปิดให้เข้านะครับ เขาไม่ไม่เข้าเพราะว่า วัดหรูๆก็มีเยอะแยะแล้ว
The next song is an Alleluia in Italian. Alleluia tradotta in italiano.
ให้ดูรอบๆวัด อันนี้เป็นย่านหรูย่านคนรวยนะครับ อยู่ข้างๆมหาวิหารแม่พระบังเกิดแต่เป็น มหาวิหารน่าจะ สุดอลังการนะครับ คนเยอะมาก เข้าแถวทำอะไร โอ้ คนต่อแถว ยอดตึกที่สูงมาก ย่านของแบรนด์เนม ไม่รู้คนเข้าแถวอะไรเยอะมาก แถวนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่า พวก ขโมยเยอะนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็กำลังซ่อมอยู่ส่วนหนึ่งนะ นี่เป็นภาพด้านหลังของมหาวิหาร เกิดครับ จะเดินหนึ่งรอบ วัดที่อิตาลีนี่ก็เต็มไปหมด และมีแต่ หรูหราเลย เป็นวัดที่หรูหราครับหรูหรามาเห่า วัดที่อิตาลี ดูสิครับ แต่คนเข้าวัดก็น้อยคนยุโรปครับเมื่อเช้าก็ไปร่วมมิสซาที่ วัดแห่งหนึ่งก็มีคนเข้าวัดสี่สิบเจ็ด คนนะครับสัตบุรุษไม่รวม ผู้ช่วยอะไรเนี่ยถ้ารวมหมดก็คงสักหกสิบ กว่า แต่วัดใหญ่โพดๆนะครับ เราก็มา แสวงบุญที่อิตาลี อิตาลีนะเริ่มที่กรุงโรม ก็รวมวันนี้ก็ครบเจ็ดวันละ เราเดินทางวันอาทิตย์ อันนี้ก็วันอาทิตย์ละเราก็ได้ไปเมืองโรมกรุงโรมนะครับ ในโรม ไปอาซิซี แล้วก็ไปวาติกันนะครับ วันนี้ก็มาที่มิลานนะครับพรุ่งนี้เราก็จะขึ้นเครื่องบินไปต่อที่ปารีสนะครับ เพราะฉะนั้นก็ โอ้ แต่ละวันก็เดินนะครับต้นต้นที่เวโรนา เมื่อวาน ก็ เมื่อวานวันก่อนนะครับวันก่อนไม่ใช่เมื่อวาน วันก่อนก็โดนไปยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับมีคนนับก้าวได้ โอ้สามสี่หมื่นเก้า เดินอย่างเดียวนะครับตอนนี้ก็เริ่มหมดแรงกันแล้ว เหลืออีก พอสมควรนะครับที่เราจะต้องไป เพราะฉะนั้นก็ ไม่รู้จะมีเรี่ยวแรงขนาดไหนครับ พระสงฆ์หนุ่มเขาก็ มีแรงกันนะครับแต่ว่า ผมก็พอสมควรแล้ว ก็จะยากหน่อยนะครับ เดิน วันละยี่สิบกิโลนี่ก็ไม่ไหว อย่างน้อยมีเป็นสิบขึ้นนะครับ มาที่อิตาลี ยิ่งกว่านั้นก็คือว่าอากาศโคตรร้อน ร้อนพอๆกับอยู่เมืองไทยนะครับไม่ใช่ว่า จะเย็นสบายถ้าเย็นสบายก็จะช่วยได้บ้างนะ จะเดินไกลเพราะฉะนั้นก็แม้แต่ พระสงฆ์ หนุ่มๆเขาก็ยังบ่นปวดหลังครับ สำหรับผมไม่ต้องห่วงครับปวดอยู่แล้ว ปวดหนัก ปวดหลังอย่างทุกวันนะครับ ก็ไปนอนได้พักบ้างก็ดีขึ้นครับแต่ว่าก็ ปวดหลังใช่ใช่ใช่ย่อยนะครับ อันนี้ก็ เรามาอยู่ข้างอีกฝั่งหนึ่งของวัดนะครับแต่เป็นด้านข้างนะครับ วันนี้ก็มาเจอ ผู้ที่ ประท้วงนะครับอิสราเอลนะครับ ปาเลสไตน์นะครับก็ ประท้วงเข้าไปนะครับพี่ใหญ่สหรัฐเขาไม่ยอม เขาก็หนุนนะครับ อันนี้มินุโตเรอามิโนเซกองคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ อ่านภาษาอิตาเลียนไม่ออกครับแต่ก็ มีเหมือนกับโปรยหิมะครับ แต่ไม่มีหิมะหรอกหน้านี้ครับร้อน นี่ก็เป็น วิหารที่อลังการมากๆนะครับ เมื่อวานไปเวนิส เวนิสก็อลังการนะครับ วิหารบนมาโกนะครับเพราะวันนี้ผลวารสาร โคตรเลิศหรูอลังการ ก็ดีใจนะที่ได้มาแต่ว่า เหนื่อยมาก ให้มาอีกก็ต้องคิดหนักๆครับ แต่ว่าให้เที่ยวก็เที่ยวได้นะแต่ว่าจะนานขนาดนี้ก็ แล้วก็เดินเยอะขนาดนี้ ผมไปจีนนะครับไปที่จางเจียเจี้ยก็เดินเยอะนะครับสองสามวัน แต่ก็ไม่ขนาดนี้ เป็นทริปที่เหนื่อยพอสมควรครับ ก็มันก็ต้องสู้นะครับเพราะว่า มิสังก็สนับสนุน ค่าใช้จ่ายมาแล้วเราก็มา แสวงบุญนะครับเป็นสิ่งที่เรา ก็อยากจะ มาในปีศักดิ์สิทธิ์นี้ครับก็ ทุกวัดที่ผมไปผมก็พยายาม สวดภาวนานะครับคิดถึง มิสังนะครับที่ เปิดโอกาสให้พวกเราได้มา แสวงบุญนะครับได้มา เที่ยวที่กรุงโรมนะครับก็ แต่ว่าเป็นวาสนาอะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่าเราก็ต้องขอบคุณมิสซังครับเป็น มิสซังก็ต้องจ่ายเยอะพอสมควรครับ ในประสงค์ได้มานะครับ เปิดโลกทัศน์เปิดหูเปิดตาในประเทศที่เป็นแม่ของพระศาสนจักรคือประเทศอิตาลีนะครับก็แล้วแล้วก็เป็น เป็นแม่ของการประกาศข่าวดีในมิสซังของเรานั่นก็คือ มิชชันนารีชาวฝรั่งเศสนะครับ เราก็ สำนึกในบุญคุณนะครับ ของมิสซังด้วยแล้วก็ของบรรดามิชชันนารีทั้งหลาย แล้วก็เราก็ทุกๆวัดที่ผมไปก็สวดภาวนานะสำหรับนอกจากสำหรับมิสซังแล้วก็ สำหรับบรรดาสัตบุรุษของผมนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ ยังไม่ทันไรนะผมมาก็มีคนเสียชีวิตแล้วนะก็ ยอนจำเนียนผลมากนะครับก็ ภาวนาให้กับท่านเป็นพิเศษนะครับ ร่วมมิสซาเมื่อเช้า พีเตอร์ก็โทรมาในระหว่างมิสซาตอนนี้ผมก็อ้อมมาอยู่ด้านหน้า วิหารแม่พระบังเกิดนะครับที่เวโนะนะครับ เราก็เหนื่อยก็แต่ไม่เป็นไรนะครับเป็นการแสวงบุญ เราไม่ได้มาเที่ยว เราไม่ได้มาเพื่อเที่ยวเท่านั้นนะครับเรามาเพื่อแสวงบุญ ภาวนาเพื่อ บรรดาสัตบุรุษของเรานะครับ นี่ก็เป็น ลานหน้ามหาวิหารนะครับก็ คนก็เยอะนกพิราบก็เยอะ แต่คนก็มาเที่ยวกันเยอะเหมือนกันครับ ผมก็จะรอเพื่อนนัดเพื่อนกันอยู่ที่ หน้า เขาเรียกอะไรเนี่ย ก็ให้ดูบนรอบๆอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นเวลาค่ำคืนนะครับ ที่ของมหาวิหาร ของเมืองมิลานนะครับ อากาศ ก็เริ่มเย็นลงครับ ขณะนี้เวลาสองทุ่มสิบห้านะครับ อันนี้เป็นมหาวิหารที่ดูโอโมนะครับ ของเมืองมิลาน เราไปเขาอยากให้เราดูตอนเปิดไฟนะครับ เราก็มาดู ตอนไฟเปิด หาเพิ่งเลยอยู่ใส่ละ บอกว่าให้รออยู่ที่ รูปม้านะครับ นี่บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ แล้วก็เหนื่อยแล้วเราอยากจะกลับบ้านแล้วนะครับ ดูโอโม ของผมครับที่ดูโอโม เมืองมิลาน บรรยากาศยามค่ำคืนตอนเย็นนะครับ เรารอกันอยู่ว่าจะกลับแต่ว่า